สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ สูตรไม่จิ้ม ไม่ต้ม ไม่ตากค่ะ พร้อมกับน้ำราดหมูกรอบและน้ำจิ้มหมูกรอบค่ะ ก่อนไปดูวิธีทำฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนดูในเพจ Facebook ฝากกดติดตามเพจ กดถูกใจเพจด้วยนะคะค่ะ วันนี้เราใช้หมูส่วนท้องค่ะ ซื้อมาน้ำหนักอยู่ที่โล7ขีดค่ะ เอามาทำความสะอาด ล้างทำความสะอาด แล้วเอามาบั้งให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ ทำตามภาพเลยค่ะ สูตรนี้ไม่จิ้มนะคะบั้งเสร็จเราจะเอาทาเกลือค่ะ ทาเกลือให้ทั่วค่ะ ทำทั้งหมดทั้ง2ชิ้นเลยค่ะจะเอาเข้าหม้ออบลมร้อนแบบนี้หรือเตาอบหรือเตาไมโครเวฟก็ได้ค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ 20 นาทีค่ะ ใช้ไฟ 200 ค่ะ อบครบ 20 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาออกมาแช่น้ำส้ม โดยเอาด้านหนังลงค่ะ แบบนี้ค่ะใส่น้ำส้มกะปริมาณให้แค่ท่วมหนังค่ะ ใช้ไปประมาณ1ถ้วยค่ะ ใช้เวลาแช่ 20 นาทีนะคะ ครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาซับน้ำส้มให้แห้งค่ะ พอแห้งเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดค่ะ ทอดรอบแรกค่ะ ใส่ตะแกรงแบบนี้ค่ะ ไม่มีตะแกรงใช้ส้อมไขว้กันหรือว่าตะเกียบก็ได้ค่ะ วางด้านหนังลงค่ะ แล้วใส่น้ำมันพอแค่ท่วมถึงหนังค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ ส่วนด้านเนื้อประมาณ 10 นาทีค่ะ พอทอดรอบแรกเสร็จ เดี๋ยวเราจะเอาไปฟรีซค่ะ ในช่องฟรีซนะคะ อย่างน้อย 3 ชั่วโมงค่ะ ข้ามคืนได้ยิ่งดีค่ะ เอาไปเข้าช่องฟรีซเลยค่ะ ในระหว่างรอหมู เรามาทำน้ำราดหมูกรอบค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ตามด้วยหอมสับ แล้วกระเทียมสับ เจียวให้หอมค่ะ พอเริ่มหอมแล้วใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวบดค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ซอสหอย ซิอิ้วดำค่ะ ใส่นมข้นจืดค่ะ แล้วก็หัวกะทิค่ะ พอเดือดอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราจะใส่ แป้งข้าวโพดละลายน้ำค่ะ แล้วคนไปจนกว่าแป้งข้าวโพดจะสุกค่ะ แล้วน้ำหนืด แล้วแต่ความ ข้นของน้ำ แล้วแต่ความชอบค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ พักทิ้งไว้ค่ะ เราจะมาทำน้ำจิ้มกันต่อเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ ซิอิ้วดำค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วยกตั้งไฟค่ะ พอน้ำตาลทรายละลาย ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จะใส่พริกซอยด้วยนะคะ พริกสีแดงค่ะ เสร็จแล้วพักทิ้งไว้ค่ะ ถึงเวลาทำหมูอีกหนึ่งรอบแล้วค่ะ ใช้น้ำมันเดิมจากรอบแรกค่ะ เอาด้านหนังลงค่ะ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ ตั้งไฟเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะร้อนค่ะ นับเวลาได้ประมาณ ด้านหนึ่งทอดประมาณ 15 นาทีค่ะ จะกรอบแบบนี้ค่ะ น้ำมันไม่กระเด็นด้วยนะคะ ยังไม่มีแบบกระเด็นแบบน่ากลัวค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ2หน้าครบ2ชิ้นค่ะ หมูกรอบสูตรนี้ไม่จิ้มไม่ต้มไม่ตากค่ะ ไม่ง้อแดดค่ะ กินกับข้าวสวยราดด้วยน้ำราด พร้อมน้ำจิ้ม อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อร่อยจริงค่ะ สูตรนี้ทำง่ายด้วยค่ะ หน้าตาหมูทอดออกมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ กรอบจนหลุดหมดเลยค่ะ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ ล้างมือสะอาดแล้ว ทำกินเองค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ